คุณวันธนีนี่คุณจอยเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกของคุณแม่นัทวันค่ะคุณแม่เป็นเบาหวานค่ะเป็นเบาหวานตั้งแต่ปี27นะคะอ่าผมมีเพลินผมมีภาพประกอบด้วยนะฮะตั้งแต่ปี2527ค่ะนะฮะแล้วแล้วรุนแรงแค่ไหนยังไงฮะก็เออประมาณปี40นะคะครับก็ แผลติดเชื้อที่นิ้วก้อยเท้าขวา,า,าก็ไปตัดที่โรงพยาบาลตํารวจครับนอนอยู่ประมาณเดือนเดือนกว่านะคะก็หายแล้วก็มาเมื่อประมาณปีสี่สี่เจ็ดสี่ศูนย์อ่าสี่ศูนย์ตัดไปแล้วสี <40. S 1> <47. S 2> ่เจ็ดประมาณสี่เจ็ดนะคะาาก็นิ้วโป้งเป็นเล็บขบข้างเดียวกันค่ะเท้าขวาครับ เป็นเล็บขบแล้วก็ติดเชื้ออติดเชื้อเสร็จก็เท้าจากนิ้วลาก่อนเหมือนกันหมอกโดนตัดไปอีกตัดตัดเลยค่ะอ๋อตัดเลยตัดนิ้วโป้งนิ้วโป้งเท้าครับตัดไปแล้วก็แผลหายหายแล้วพอมาเมื่ออ,อปีที่แล้วก่อนน้ำท่วมประมาณมิถุนายนนะคะน้ำตาลขึ้นสี่ร้อยกว่าช็อก โ oh. <laughs> อ้โหช็อกค่ะไปโรงพยาบาลแต่ว่านิ้วโป้งที่ตัดไปนั่นคือเรียบสนิทไม่ไม่มีแผลอะไรเลย uh huh. พอไปโรงพยาบาลด้วยด้วยอาการชอ็อกน้ำตาลสี่ร้อยกว่าก็ขึ้นเตียงพอช่วงเหยียบขึ้นเตียงนะคะไอ้นิ้วโป้งที่เรียบๆที่โดนตัดไปเนี่ยมันระเบิดปุ๊แตกเหมือนลูกโป่องอะคะ่ะแผลมันฉีกออก คือมันมันระเบิดเลยแล้วก็เป็นเหมือนยังไม่แห้งสนิทไม่ค่ะมันแห้งสนิทไปแล้วแต่เหมือนกับว่ามันคุมันเน่าในอะไรประมาณเนี้ยค่ะอคือไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยพอพอเหยียบแล้วกดน้ําหนักกดน้ําหนักไปเนี่ยค่ะมันก็ระเบิดเหมือนลูกป่งแตกทั้งเลือดทั้งหนองเนี่ยพุ่งใส่พยาบาลหมดเลยอ๋อค่ะแล้วก็นอนอยู่ก็ล้างแผลทุกวันครับ สภาพที่เห็นนะคะรูลึกที่เกิดขึ้นใช่ค่ะก็คือเป็นแผลที่ลึกไปถึงกระดูกเป็นรูเข้าไปนั่นนะคะรอยรอยของการผ่าตัดนิ้วโป้งออกไปแล้วหมอต้องรักษาอย่างไรบ้างครับเริ่มต้นล้างแผลทุกวันฉีดอินซูลินก่อนค่ะฉีดอินซูลินให้น้าเกลือให้อินซูลินแล้วก็มาดูเรื่องแผลล้างแผลทุกวันแยงไปคือผ้าก๊อซเนี่ย มวนเข้าไปในรูถ้าจากจากรูปจะจะเยอะมากค่ะแล้วก็เอหมอก็บอกว่าอาจจะต้องตัดตัดขะตัดขาเฮะตัดน้อเท้าก็เลยบอกบอกว่าโอเคอย่างนี้เดี๋ยวขอปรึกษาน้องแล้วก็ระดับน้ําตาลเนี่ยมันลดแล้วเนี่ยขอมาดูแลเองได้ไหม อ๋อพ oh, าลับมาอยู่บ้านพาลับมาอยู่บ้านมหมอก,ก็บอกว่าจะต้องพามาล้างแผลทุกวันเพราะว่าเดี๋ยวแผลติดเชื้อเราก็เลยบอกว่าถ้ามาล้างแผลทุกวันเนี่ยก็คงจะไม่ไหวเพราะว่าขับรถไปขับ<ค>รถกลับใช่ใจ่ายนะฮะใช่ค่ะก็เลยซื้อชุดสเตลล์อะไรมาล้างเองอก็มีถุงมืออะไรแล้วก็คือปรึกษาน้องว่ายัางเราจะให้กินอาหารเสริมเพราะว่าลูกสาวหายก็เลยบอกน้องบอกเฮ้ย เอาอยัางไงดีเนี่ยเพราะหมอก็จะตัดไม่มีทางเลือกแต่ของเจ้าจูนเนี่ยเขากินแคปซูลกระปุกเขียวนะั้นมันเป็นอาหารเสริมมันไม่ใช่ยาแล้วอย่างยาที่แม่กินไปเนี่ยมันไปสะสมที่ไตที่ตับแต่ก็แต่ก็กลับมาก็ปกติมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านได้ปกติกลับมาปกติก็เลยให้ให้บิมเช้าสองก็อน,นอนสองเช้ชาสองก่อน,นอนสองบิมสีฟ้าแล้วผลเป็นยังไงบ้างฮะเห็นอะไรเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างสองกระปุกค่ะแผลแห้ง แต่แห้งจากเยิ้มเยิมหนองหนองรูลึกๆกเนี่ยมันก็แห้งไม่ไม่มีเพราะว่าเวลาเราล้างเนี่ยเราจะต้องกวงเข้าไปใช่ค่ะคุณชอนคนทำเองใช่ไหทำเองค่ะผัดกันกับลูกสาวผัดกับน้องจูนค่ะเจ็บไหมคะคุณยายเจ็บไหมไม่เจ็บค่ะไม่รู้สึกแล้วไม่รู้สึกคนเป็นมาหวานจะจะไม่รู้สึกเพราะฉะนั้นเวลาม็นบอกว่าระบบปลายประสาทมันเสียอ่าฮะก็ต้องทําความสะอาด ค่ะทุกวันใส่ถุงมือพอผ่านแล้ว <ไป S 1> ส,<อ>สายไม่ไม่ใช่สองเดือน,นะค่ะสองกระปุกสองกระปุกแผลไอ้จากยิ้มเยิมนองๆเหม็นๆเนี่ยก็แห้งแล้วก็ไม่เหม็น嗯嗯จากนั้นก็อัดเข้าไปแล้วก็เออลองของดูเพอไหนไหนลูกกินแคปซูลสีเขียวใช่ไหมฮะก็แบะออกเอาผงในแคปซูลสีเขียวหยอดค่ะ ก็มันไม่มีทางเลือกอะค่ะอาจารย์ครับช่วยตอบหน่อยครับว่าถูกผิดยังไงฮะหรือคือมันทําได้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าของที่เรารับประทางเข้าไปเนี่ยมันไม่เป็นอันตรายอยู่แล้วแต่ในทางปฏิบัติคือเอาไปใส่กับแผลในแคปซูลเนี่ยถ้าหากว่าสัมผัสกับผิวนะครับหรือสัมผัสกับแผลจะมีประสิทธิภาพในการรักษาแผลไดชฉมังมากๆอืมาบด้วยเหรอะด้วยครับ พราะในนั้นจะมีสารประกอบชียมวันจากมังคุดอยู่นะครับ,รบซึ่งตัวนี้สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยประสิทธิภาพสูงมากในขณะเดียวกันมันก็ช่วยลดอาการอักเสบได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับอาจารย์น้ำไพเป็นคนทําการวิจัยชิ้นนี้เองในรศักษาปัญญยโทครับเพราะนั้นก็สามารถที่จะใช้หยอดเข้าไปในรูตรงไหนก็แล้วที่แผลลึกๆนะแล้วมันจะเรียกเนื้อออกมาด้วยนะแผลจะเริ่มสีแดงแล้วก็เนื้อจะเริ่มงอกออกไปด้วยคือแทนที่มันจะดูดซึมผ่าน ระบบการย่อยครับอันนี้เข้าไปโดยตรงอันนี้คือรักษาแผลรักษาไม่ได้รักษาเบาหวานครับคือเป็นแผลถลอกแผลพุพองแผลอะไรพวกนี้ใช้ได้ครับคือเราจริงๆเราเคยมีโครงการวิจัยในมรดกบีรนสำหรับนักศึกษาปิญญาโทเป็นเวียนิพ์ครับเอาเจียมวันของเราที่ละสกัด่างมังคุดเนี่ยทาแผลที่เป็นเบาหวานครับแล้วก็แผลก็หายนะครับโอ้จะเร็วขึ้นด้วยเร็วขึ้น แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยก็มีสมาชิกหลายๆคนเนี่ยที่มีแผลประว่านเนี่ยแล้วพร้อมจะถูกตัดแล้วหมอไอ้คุเรตัดอยู่แล้วครับเราก็ให้ทั้งกินทั้งแคปซูแล้วก็ใช้ทาก็แผลก็จะหายเร็วขึ้นมันจะแสบจะมีอะไรไหมฮะไม่ครับไม่มีอาการอะไรเลยไม่มีอาการครับอ๋อคุณจอยก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะเหอะให้เรื่อยๆพอเอาน้ำเกลือล้างอะไรเสร็จก็เหอะทุกมือ้อ ทุกมือที่มีการคือต้องต้องล้างแผลทุกวันไงคะค่ะก็หยอดทุกวันจนปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ก็เรียบเลี่ยนเตียนสนิทอันนี้คือแผลหลังจากเท่ากับหลังจากตอนที่ตัดนิ้วเท้าออกไปใช่ไหมฮะใช่ค่ะแล้วก็ไม่มีบวมไม่มีไม่มีอะไรค้างอยู่ข้างในนะฮะไม่มีค่ะกดกดเจ็บไหมฮะกดก็ไม่เจ็บแล้วก็ หลังสุดนี่คือวันที่ยี่สิบหกยี่สิบหกกุมภามอนัดเจาะน้ำตาลน้ำตาลเหลือเก้าสิบแปดโอ้น่าด,ดีอย่างยิ่งขอบคุณค่ะเหลือเก้าสิบแปดแต่ว่าเ,เราไม่ได้ให้แม่อดนะคะแม่อยากกินข้าเหนียวมะม่วงโอเคให้มะม่วงครึ่งลูกข้าเหนียวสามคำมะม่วงสุกนะคะเพราะว่าตอนที่คุณพ่อเสียเนี่ย คุณพ่อไม่ได้ทานอะไรเลยอย่างที่อยากทานใช่ค่ะเราก็กลัวว่าแม่เรามีคนเดียวเสียไปก็ซ่อมไม่ได้อะไรที่ดีเนี่ยเอาหมดแต่น้ำมาลงมก็ยังให้อที่เพอค่ะมีที่เพอฮะก็ให้จิบจิบแล้วกันก็คือพอให้กินสามคำแล้วก็จะขออีกข้าเหนียวมะม่วงทำไมคหมดหมดโอกาสแล้วคือ กลัวไงฮะให้ให้กินได้เพราะคนเป็นเบาหวานเนี่ยเขาก็อยากกินของหวานแล้วยาที่คุณหมอให้ยังทานอยู่ด้วยไหมฮะทานอยู่ค่ะแต่ว่าคุณหมอลดปริมาณลงเหลือก่อกนอาหารเม็ดข้าวสารเนี่ยหนึ่งเม็ดหลังอาหารเม็ดกลม หนึ่งเม็ดมือเย็นหนึ่งเม็ดคือลดไปเลยโอ้อันนี้ถูกต้องเลยใช่ไหมค,ครับคือการที่รับประทานยาที่คุณหมอสั่งยังไงก็ยังต้องรับประทานด้วยนะครับอย่าไปลดแต่เพียงแต่ว่าประสิทธิภาพของบิมเนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องหนึ่งอีกเรื่องอื่นเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันมากกว่านะครับก็จะทําให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นทุกวนันนี้ท่านแข็งแรงดีนะฮะแข็งแรงค่ะแข็งแรงมากออแล้วก็บอกกับพี่ชายก็รับ รับมาเหมือนกันพี่ชายเป็นบาหวานน้องชายเป็นภุม่มแพ้ก็เลยบอกแต่ที่แรกบอกเขาเนี่ยก่อนก่อนที่แม่จะกินบอกว่าเออให้เธอกินตัวนี้ตัวน,วน,วนี้เพราะว่าเรากินลูกเรากินครับพี่ชายเป็นบาหวานไล่ใหญ่เลยโอ๊ยแกไม่ต้องมาอาหารเสริมอะไรใช่ไม่เชื่อพอตอนหลังเนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่เห็นแม่หายปุ๊บเนี่ยเอาเลยเออเนี่ยฉันเอาตัวนี้แม่กินตัวนี้ใช่ไหม เขาเป็นบาหวานเอาสีฟ้ามาให้ฉันอบอกฉันไม่เอาแล้วเพราะทีแรกเนี่ยแกไล่ฉันอขวดเดียวฉันไม่ฉันไม่เอาแกต้องเอาสองขวดแล้วน้องก็เป็นภูมิแพ้ก็แคปซูลกระปุกเขียวสองขวดเหมือนกันก็คือดูแลสุขภาพกันใช่ค่ะแข็งแรงดีถ้าสุขภาพเราไม่ดีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยพี่บอกได้ตรงเลยว่าพี่อายุห้าสิบหกซึ่ง ดูไม่ออกนในนียในขบวนเพื่อนกันเนี่ยเขาแก่กว่าเราอีกอพอใครบอกว่าอายุห้าสิกไม่เชื่อควักบัตรเลยแค่ว่าก,กินตัวนี้มันก็โอเคนะครับ,รบแข็งแรง,งน่าใส่อีกต่างหาก